ส่งงานครับ CRV เจ็ดสี่เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้ลูกค้าเก่านะครับ เคย remap กันไปแล้วนะฮะ วันนี้มา จูนเพิ่มนะครับ จูนระบบแก๊ส LPG นะฮะ เป็นของยี่ห้อ เอ ซี Stack นะครับ นี่นะฮะ ก็ ระบบมาตามกล่องแก๊สก็คือเป็นระบบ โอ บี ดี นะครับ ผมก็ปลดระบบ โอ บี ดี ออกนะฮะ แล้วก็จูนมือนะครับ ถามว่าดีกว่า โอ บี ดี อะไรก็ดีกว่าละเอียดกว่า เพราะว่าใช้ ตัว เอ เอฟ เป็นตัวจูนนะฮะ ละเอียดกว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับ ขนาดเป็นระบบ โอ บี ดี ที่บอกว่าที่ร้านแก๊สส่วนใหญ่บอกว่าไม่ต้องจูนไม่ต้องจูนใช้งานได้เลย มาถึงยังบางเลยครับ <coughs> มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลย อุปกรณ์แก๊สหัวฉีดแรงดันนู่นนี่นั่นนะฮะ มันก็หลายอย่างพูดยากครับ เรื่องแก๊สยังไม่ลึกซึ้ง นะฮะ โอเค ก็นี้ ปรับให้ใหม่หมดนะครับ โอเคคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสม น้ำมันแก๊สอากาศนะฮะ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโดนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ <coughs> มา คันนี้ remap อยู่แล้วนะฮะ ก็ปลดรอบอยู่แล้วนะครับ โอเค คันนี้เดิมสนิทเลยนะฮะ ล้อเดิมท่อเดิมเครื่อง สองจุดศูนย์ <coughs> Speed test นะครับ <coughs> วิ่งแก๊สนะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป คันนี้ไม่มีเรื่องลิ้นหลี่นะครับ เพราะว่า ปลดไปตั้งแต่ตอน remap แล้วนะฮะ โอ้ อย่างงาม โอ้โห อย่างเนียนเลย เนียนไม่พอแถมแรงด้วย อันนี้แก๊สนะฮะ โอเค โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV เจ็ดสี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ และใช้ระบบแก๊ส LPG ด้วย นะฮะ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะครับ Versus เอ ซี เอ จี Energy เอ อี บี A Trigger พวกนี้ผมจูนได้หมดนะฮะยุโรปแก๊สผมก็จูนได้นะครับ อ่า นะฮะ โอเค ก็พีจูนนะฮะ จูนแก๊สคันละ สองพัน บาทนะครับ จูนโดยใช้ เอ เอ ไฟแมน นะครับ ไม่ใช่เบิ้ลจูนเทียบกราฟ เทียบอัตราหัวฉีดไม่ใช่นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้จูนอยู่กับที่นะครับ วิ่งจูนทุกอย่างนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับผมค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map TikTok นะฮะ สี่ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วนะฮะ ก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์พีจูน remap Honda เจอทั้งสี่ช่องทางนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ จูนแก๊ส LPG Realtime ยี่ห้อ เอ ซี นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ